สูงอายุแล้วไงใครแคร์ใช่ค่ะ ไม่มีใครแคร์นะคะ เพราะว่าตัวพ่อตัวแม่ของกีฬาเกตบอลสูงอายุมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ เพราะว่าการแข่งขัน Thailand Open Master Game ครั้งนี้ มีนักกีฬาเกตบอลสูงอายุจากต่างชาติมาร่วมการแข่งขันกว่า 100 คน รวมนักกีฬาไทยแล้วก็ 250 คนเลยทีเดียวค่ะ ศึกเกตบอลไทยแลนด์โอเพ่นมาสเตอร์เกมส์ครั้งที่ 3 ที่เทศบาลเมืองศรีราชาจังหวัดชลบุรี จัดแข่งขันทั้งหมด 3 อีเวนต์ค่ะ ประกอบด้วยประเภทคลาสสิกทีม 5 คน ประเภทคู่โอเพ่นและคู่ซีเนียร์ 60 ปีขึ้นไป โดยมีนักกีฬาจาก 5 ชาติ ได้แก่ฮ่องกง เกาหลีใต้ อินเดีย ปากีสถาน และประเทศไทยเจ้าภาพ แบ่งเป็นนักกีฬาต่างชาติ 125 คน และนักกีฬาไทย 125 คน รวม 250 คนพอดีพอดีค่ะ โดยในประเภทคลาสสิกทีม 5 คน ทีมเกาหลีใต้โชว์ฟอร์มสุดเจ๋งด้วยการเข้าชิงกันเอง ซึ่งทีมโคเรียอะคาเดมี่คว้าเหรียญทอง หลังเอาชนะทีมโคเรียลีเดอร์ไป 23-5 ขณะที่เหรียญทองแดงตกเป็นของทีมฮ่องกง ส่วนทีมไทยที่ผลงานดีที่สุดเข้าถึงรอบ 8 ทีม คือทีมกทม ทีมเทศบาลปากพูนเอจังหวัดนครศรีธรรมราช รวมถึงทีมคชสารกูปรี ที่เป็นการรวมทีมกันของจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งบรรยากาศทั้งช่วงของการแข่งขันและรับเหรียญรางวัลเป็นไปอย่างชื่นมื่น โดยมีคุณณัฐวุฒิเรืองเวชประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันเป็นผู้มอบเหรียญรางวัล แถมโชว์ลีลาการเล่นเกตบอลโชว์อีกด้วยค่ะ ขณะที่นักกีฬาทุกชาติต่างก็ยืนยันว่าจะกลับมาแข่งขันที่ประเทศไทยอีกครั้งอย่างแน่นอน
ครับก็สำหรับเกตบอลเป็นอีกกีฬาชนิดหนึ่งนะครับที่ผู้อาวุโสให้ความสนใจนะครับแล้วก็ร่วมกิจกรรมเรามาตั้งแต่ครั้งที่1นะฮะสำหรับการแข่งขันนั้นเนี่ย ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับทีมต่างๆที่เข้าร่วมนะครับโดยเฉพาะทีมต่างชาตินี่แสดงผลงานได้เป็นอย่างดีเลย ทีมจากประเทศเกาหลีใต้ก็ได้มาถึงแชมป์รองแชมป์นะครับแล้วก็ยังมีทีมต่างประเทศที่ได้รางวัลอีกนะครับแต่นอกเหนือจากรางวัลที่ได้เนี่ยสิ่งที่ผมดีใจมากที่สุดคือการได้เห็นพวกเขามีความสุขนะครับมีรอยยิ้มมีความสนุกสนาน แล้วก็เป็น character ของกีฬาชนิดนี้ว่าไม่ว่าจะเป็นพิธีเปิด ไม่ว่าจะเป็นพิธีปิดทุกคนจะต้องอยู่ร่วมกัน แล้วก็มาแสดงความยินดีซึ่งกันและกัน ตรงนี้ถือว่าเป็นสปิริตของกีฬานะครับ ก็ต้องขอชมเชยกีฬาเกตบอลด้วยครับ
Do you think about Thailand Open Master Game in Thailand?
Yeah, fantastic, fantastic Thailand. Today, experience all my life, best day. Yeah.
Next year.
Next, okay. Next and next to next.
Yeah, we come to Thailand this year. We are very exciting, and the game so good, and well, we are so lucky and fortunate to get this Bronze, yeah. And we hope we can come back the next year. Yeah. Sure. Yeah. <laughs> Yeah, we love Thailand.
สำหรับการแข่งขันเกตบอล Thailand Open Master Games ครั้งที่ 3 ยังมีผู้แทนสหพันธ์เกตบอลโลกจากประเทศญี่ปุ่น เดินทางมาร่วมชมการแข่งขันด้วยนะคะ ซึ่งคุณกุลปาลีกิ่งมิ่งแฮนายกสมาคมกีฬาเกตบอลเปิดเผยว่า ผู้แทนสหพันธ์เกตบอลโลก ได้ชื่นชมฝ่ายจัดการแข่งขันของไทย ว่าสามารถยกระดับการแข่งขันได้ตามมาตรฐานสากล และให้คำมั่นว่าการแข่งขันครั้งต่อๆไป จะนำทีมจากประเทศญี่ปุ่นมาร่วมการแข่งขันอย่างแน่นอนในขณะที่นักกีฬาเกตบอลสูงอายุของไทยครั้งนี้ ก็ถือว่าได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากนักกีฬาต่างชาติอย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ
ประธานสหพันธ์เกตบอลโลกนะคะเขาก็มาเพื่อให้การ support นะคะเหมือนกับมาส่งกำลังใจให้เพราะทุกครั้งที่สมาคมกีฬาเกตบอลจัดการแข่งขันระดับนานาชาติเนี่ยทางสหพันธ์เกตบอลโลกก็จะส่งผู้แทนมาเพื่อเป็นนอกจากจะเป็นสักขีพยานแล้วก็จะมาให้กำลังใจนะคะมา support ว่าสมาคมกีฬาเกตบอลนี่ก็อยู่เป็นสมาชิกของสหพันธ์เกตบอลโลกเพราะฉะนั้นถ้ามีทัวร์นาเมนต์ระดับ international เนี่ยเขาก็จะมาให้กำลังใจเสมอทุกครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเมื่อกี้คุยกันเขาว่ายังไงบ้างคะ
คือเขาก็ชื่นชมนะคะว่าการจัดการแข่งขันในสถานะที่หลังจากที่ สถานการณ์โควิด -19 เนาะแล้วเราสามารถที่จะดึงเพื่อนนักกีฬาจากต่างประเทศเนี่ยมาได้หลายประเทศเนี่ยทั้งที่อยู่ในช่วงที่เริ่มต้นนะคะก็เขาก็ ให้คำชมมานะคะแล้วก็เขาก็ เสียใจที่ว่าเขาไม่ได้นำทีมญี่ปุ่นมาในครั้งนี้นะคะเนื่องจาก ด้วยสถานการณ์โควิดด้วยแล้วก็เนื่องจากใกล้เทศกาลที่ผ่านมาด้วยนะคะเขาบอกว่าแต่ครั้งหน้านะเขาก็ยืนยันเต็มที่เหมือนทุกครั้งที่เขาจะพาทีมญี่ปุ่น มาร่วมสนุกร่วมแข่งขันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ในการจัดการแข่งขันในภาพรวมก็ชื่นชมว่าเป็นไปด้วยการความกระชับ นะคะก็มีไม่มีอุปสรรคไม่มีการประท้วงและการแข่งขันก็เป็นไปโดยเรียบร้อยดีอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับกีฬาเกตบอลในประเทศไทยได้มีการริเริ่มนำเข้ามาเผยแพร่ครั้งแรก ที่วิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดอุดรธานี ในพ.ศ. 2538 โดยดร.ประจนกิ่งมิ่งแฮ ซึ่งได้มีการสอนและถ่ายทอดทักษะการเล่น ให้แก่ชมรมผู้สูงอายุจังหวัดอุดรธานีจนในเดือนมกราคมปี 2540 ก็สามารถจัดการแข่งขันกีฬาเกตบอลเพื่อมิตรภาพระหว่างชาวอุดรธานี และชาวฮิโรชิมาได้เป็นครั้งแรกก่อนจะพัฒนาเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันค่ะ พรชนกฉลาดแย้ม รายงาน